หากคุณคิดว่าการเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษา เป็นการเรียนแบบจดและจำให้คุณลืมความคิดนั้นไปได้เลยค่ะ เพราะที่โรงเรียนโนนไทยคุรุอุปถัมภ์ของเรา เราไม่ทำกันแบบนั้นแน่นอนค่ะ โรงเรียนโนนไทยคุรุอุปถัมภ์ตั้งอยู่ที่เลขที่ 31 หมู่ที่ 1 ตำบลโนนไทย อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาค่ะ บริหารงานโดย นายจิติวัฒนาศรีคราม ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายอำนาจยอดปราง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นายธีรวุฒิตังเจริญวัฒนา รองผู้อำนวยการสถานศึกษา และนางสาวธนพรโชติชุ่ม รองผู้อำนวยการสถานศึกษา เราจะให้คุณทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อน เรียนรู้จากประสบการณ์จริง และเข้าถึงทุกองค์ประกอบของการเรียนรู้ค่ะ
ขอนำเสนอหลักสูตรของโรงเรียนโนนไทยคุรุอุปถัมภ์ซึ่งจะทำให้ทุกคนได้เข้าศึกษาต่อในระดับชั้นอุดมศึกษา ซึ่งเป็นหลักสูตรแกนกลางของกระทรวงศึกษาธิการครับ หากคุณเป็นคนที่ชอบคิดชอบทดลอง เรามีห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ที่มีอุปกรณ์ครบครัน ที่จะทำให้คุณได้ลองศึกษาค้นคว้า และลงมือปฏิบัติจริงครับ หากคุณเป็นคนที่ชอบงานเทคโนโลยี และการสร้างสรรค์ไอเดียต่างๆ เรามีห้องเรียนคอมพิวเตอร์ที่เน้นการปฏิบัติจริง และเพื่อต่อยอดในการประกอบอาชีพในอนาคตอีกด้วยครับ หากคุณเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาออกกำลังกาย และในอนาคตใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นนักกีฬานะครับ ต้องที่นี่เลยครับ กิจกรรมจัดการเรียนการสอนทางด้านพละศึกษา เรามีวอลเลย์บอล ฟุตบอล บาสเกตบอล ตะกร้อ และแบดมินตันครับ หากคุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ ช่างสังเกต และช่างจดจำ เรามีห้องเรียนอุตสาหกรรม ที่มีอุปกรณ์ให้คุณได้ลองฝึกใช้งานได้อีกด้วยครับ หากคุณเป็นคนที่เจ้าบทเจ้ากลอนต้องที่นี่นะครับ ห้องเรียนภาษาไทย เรามีทั้งองค์ความรู้ทางด้านภาษา และการใช้ภาษา รวมไปถึงการเข้าถึงลักษณะของภาษาได้อีกด้วยครับ หากคุณเป็นคนที่ชอบทำขนมและอาหาร เรามีห้องเรียนคหกรรม ที่จะฝึกให้คุณได้ทำขนมและอาหาร เพื่อต่อยอดในการประกอบอาชีพ ในอนาคตได้อีกด้วยครับ หากคุณเป็นคนที่ชอบดนตรี นาฏศิลป์ และงานศิลปะ เรามีวงโยธวาทิต และวงออร์เคสตราที่เน้นการปฏิบัติจริง เพื่อนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพในอนาคตได้อีกด้วยครับ หากคุณเป็นคนที่ชอบเรียนรู้วิถีชีวิต กฎหมายบ้านเมือง ต้องที่นี่ครับ ห้องเรียนสังคมศึกษา เราจะสอนคุณถึงแก่นแท้ของวิชาสังคม และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคตได้อีกด้วยครับ หากคุณเป็นคนที่ชอบคิดและคำนวณ ต้องที่นี่เลยครับ ห้องเรียนคณิตศาสตร์ เราจะสอนให้คุณได้รู้ถึงแก่นแท้ของวิชาคณิตศาสตร์ และเราจะทำให้เรื่องยากเป็นเรื่องง่าย เจอกันได้ที่นี่เลยครับ ห้องเรียนคณิตศาสตร์โนนไทยอุปถัมภ์ หากคุณเป็นคนที่ชอบเรียนภาษาจีนและภาษาอังกฤษ และในอนาคตอยากที่จะศึกษาต่อทางด้านภาษา เรามีครูต่างชาติที่จะสอนภาษาจีนและภาษาอังกฤษให้คุณได้อย่างเข้มข้นอีกด้วยครับ
ทุกคนคะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาสร้างอนาคตการศึกษาไปด้วยกัน
ฉะนั้นแล้วมาเริ่มกันที่นี่ ที่โรงเรียนโนนไทยคุรุปถัมภ์แห่งนี้ครับ
งามระบือลือลั่นทั่วถิ่นไกล งามโนนไทยคุรุอุปถัมภ์ แดนถิ่นนี้ที่เรายังฝังจำ และคงมั่นระลึกทุกเวลา
ครับนี่คือโรงเรียนโนนไทยคุรุปถัมภ์โรงเรียนที่สร้างคน โรงเรียนสร้างนักเรียน โรงเรียนที่สร้างเยาวชน เพื่อการพัฒนาประเทศชาติที่สมบูรณ์ในอนาคตต่อไป เธอนั้นอยู่นี่ เธออยู่ตรงไหน เธอไปอยู่ตรงไหนตรงนั้น กลับมาเรียนกับเราสิมาเรียนตรงนี้